I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีขอยพี่น้องตังไลนะคะ เอามือถืออัดนะคะ ก็เลยจะเห็นกันแบบนี้เนาะ สีผมเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ให้สาวไตหลงเราย้อมเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ย้อมเสร็จหมาดๆเลยนะคะ เนี่ยสีเทานะคะ ตอนนี้จะพาทุกคนไปซื้อของ เตรียมไปเมืองยองวันที่ยี่สิบสองนี้นะคะ ก็ เมื่อวานไม่ได้เอาคลิปลงเนาะก็ ค่ะ ไม่มีคลิปค่ะ ก็วันนี้จะไปซื้อของมี หลายๆคนที่ร่วมทำบุญแล้วก็จะไปซื้อกาแฟซื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็ จะไปซื้อคาราบาวเป็นลังนะคะสิบลังนะคะ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีศรัทธานะคะเขา ไปให้ตังมาแล้วก็ไปซื้อไปทำบุญที่เมืองยองนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเจอกันที่ร้าน เอ่อพี่สาวจันคำเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้อยู่ร้านนี้แล้วนี่สิบลังนะคะ ลังละ เอ่อเอาถ้าเอาเป็นสิบนะคะสามร้อยเก้าสิบนะคะแน่ใส่ มากับแม่มากับแม่นะคะ สิบหนึ่งก็ สามพันเก้านะคะ อันนี้คือใส่รถไปเองไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องใส่รถคนอื่นไปเนาะเพราะว่า มันหนักมากนะคะ ใส่ไม่ได้นะคะ ก็ เอ่อเราเอารถเล็กที่บ้านไปเนาะก็มันจะเอ่อไม่สามารถที่จะใส่ไปได้แล้วก็ของด้วยเงี้ยมันหนักมากนะคะคาราบาวสิบอันนี้แค่ห้าเองนะคะ เนี่ยโอ้โหต้องเอารถอย่างนี้มาใส่เอานะมาขนเอานะคะเนี่ย ห้าสิบขวด มีห้าสิบขวดนะคะ ก็น้องเหมยเขาก็ได้ซื้อกาแฟอะไรไปอย่างนี้แล้วก็จะเอาไปชงเลี้ยงงานบุญเอ่ออะไรนะส่งเขาไม่เรียกว่าส่งศพนะแต่ว่าน้องเหมยขออภัยจริงๆนะคะน้องเหมยเรียก คือตอนนี้ยังคิดไม่ออก <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้เรียกเนาะก็คือแบบครูบา ท่านมรณะไปนะคะก็เลยงานส่งศพอ่าที่หมู่บ้านอะไรนะ บ้านโหนานะคะ บ้านโหนา เสียนะคะ ท่านท่านได้มรณะนะคะ ก็เลยแบบ อ่า คนเขาไปทำบุญไปแจกของหรืออะไรกันเยอะนะคะ ก็เลยแบบจะเอาไปแจก แล้วก็ตอนกลางคืน ตอนเขาจะเผาก็จะเลี้ยงกาแฟนะคะ สิบค่ะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์นะคะ สิบหนึ่งนะคะ สิบลัง สอง สี่ แปดสิบ อ่าเอาคืนมันตกเออ มันปั๊มมัดเนี่ย เอาไว้ที่ไหนก็ไรเออมันความเนี่ย เออไรอยู่ นะคะ อ่า เสร็จแล้วสิบนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ ไปจ่ายตังค์ นี่นะคะ ตอนนี้มาจ่ายค่ากาแฟนะคะ ก็ทั้งหมดสี่ร้อย เอ้ย สอง แปดร้อยสี่สิบนะคะ นี่ ก็ตอนนี้เพิ่มอีกมีสิบเอ็ด สิบเอ็ดลังนะคะ แล้วจะจ่ายตังค์ อันนี้อีก ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็รอเอาส่งไปเมืองยองนะคะ เพราะว่ารถเล็กเราเอาใส่ไม่ได้เยอะมากหนักมากค่ะ ต้องใส่รถ รถสิบล้อที่เขามาสต่างอ่าปูนหรือเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเอาใส่รถแบบนั้นไปนะคะ มะรืนนี้มะรืนนี้ก็จะเอาฝากไปแล้วนะคะ น้องเหมยเขาจะเดินทางวันที่ยี่สิบสอง อันนี้ไว้ทำบุญ ก็ไปถึงหรือว่า วันที่ยี่สิบห้าไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะเอาแจกเขาตอนไหนเนาะ กาแฟนี่ก็คือแบบ จะเอาแจกตอนวันที่ยี่สิบห้าตอนเย็นนะคะ
มีสิบเอ็ดลัง มีสิบเอ็ดลัง
มีสิบ นี่แม่
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อของไทยซื้อของไทย
รายงานค่ะ มีสิบเอ็ดลังนะคะ แม่รายงานเรียบร้อย
ในกินของไทย
ไป ไปเอาของแล้ว เดี๋ยวพาดูรถพ่อนิดนึงนะคะ แต่ว่า ไม่ขับโชว์ ไม่ขับโชว์ ให้ดูเฉยๆนะคะ รีวิวค่ะ ล่าสุดนะคะ เป็นแบบนี้สวยขึ้นกว่าเดิมนี่ที่ไว้หมวกนะคะ เพราะว่าพ่อทำใหม่ ทำใหม่ก็คือแบบ เออ โครงสร้างมันนะคะ รอบที่แล้วไม่เป็นอย่างนี้นะ นี่กระจกดูดูดู รอบที่แล้วนี่ก็คือแบบอีกแบบนะคะ ตอนนี้ก็คือว่างแล้วก็เลยทำใหม่นะคะ ทำใหม่เพิ่มเติมนิดนึง แต่ง แต่ง แต่งด้านนอกนะคะ โอ้โห มีเข็มขัดด้วยนะคะ นี่หมวกเฉพาะสองคน <laughs> นี่ อะไรล่ะ มีลำโพงด้วยนะคะ ดูสิ แน่ อืม นี่นะคะ
มาเตน้ำที่ชีนี่เตมาเต
อ่าเรามาดูด้านในนะคะ นี่ โอ้โห ไม่เอี่ยมวันนั้นไม่เป็นอย่างนี้นะ วันนั้นไม่เป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> พ่อไปเอาที่ไหนมาเสริมไปรู้แล้วก็มีกระจกคันมองข้างด้วย โอ้โห เจ๋งค่ะ นี่ อันนี้คือน่าจะเอาไว้ใส่ของนะคะ สวิตช์อะไรไม่แน่ใจ วันนี้ไม่ได้มาขับโชว์นะ นี่มีเบรกมือด้วย อันนี้คือ เออ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ดูนะ โอ้โห มีที่เก็บของด้วยนะคะอันนี้ อืม
มาตีตังล่างนี่อันนี้จ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็ นี่ เป็นไงบ้าง เจ๋งไหมคะ จะบอกก่อนนะคะ วันนั้นแม่กับพ่อนะคะ เอาซิ่งไปถึงท่าเดือเมืองเลนที่จุดพักรถที่จะไปเมืองยองนะคะ ไม่รู้ว่ากี่เมตรอะไปประมาณหนึ่งชั่วโมงอะเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง ไม่รู้ว่ากี่กิโลนะคะ ขี่อันนี้ไปนะคะ แม่ขี่ข้างๆ <laughs> เพื่อจะไปขายยาสีฟันแล้วไปลองรถนะคะ โอ้โห แบบเขาบอกว่าเจ้า มีแต่คนขี่รถแซงไปด้านหน้า แล้วก็ยกนิ้วให้อย่างเงี้ย แม่บอกอย่างงี้นะคะ คือเขาบอกว่าเจ๋งมาก แต่ว่า อ่า จราจรที่นี่ไม่รู้ว่าเขาอยากจะยุ่งหรือว่าอยากจะปรับเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันเป็นรถที่มันเป็นแบบเนี้ย มันอธิบายไม่ได้นะ ก็แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์พวกเขาอะค่ะ อยากจะตอนนี้คือทักกิเหล็กนะคะ จับใบขับขี่เยอะมากยังดีที่น้องเหมยมีใบขับขี่แล้วนะคะ จับทุกที่เห็นเขาเอาลงประจานหรือลงอันนั้นบ่อยมาก แต่ว่าไม่เปิดให้ทำนะคะ แต่ว่าจับทุกวันค่ะ ปรับห้าร้อยถึงพันห้า สองพันห้าว่าไปนะคะ แล้วแต่ว่าจะปรับอะไรเพิ่มเติมเนาะ ก็เออได้ขี่ไปแล้วมีแต่คนยกนิ้ว แล้วก็มีคนบอกว่ารถนี้เหมือนรถใน พับจี ในเกม พับจี นะคะ รถ เออ มันก็คล้ายๆจริงๆนะ รถในเกม พับจี ที่ถ้าพี่ๆคนไหนที่เคยเล่น พับจี เนาะ รถที่ พับจี นะ ก็ตอนแรกนะคะ จะบอกเกี่ยวกับเรื่องอาเกียร์ ตอนแรกที่น้องเหมยถ่ายให้ดูนะคะ ลักษณะที่ที่ถ้าพี่ๆเคยดูคลิปน้องเหมยแล้วนะ ไม่เป็นแบบนี้ แล้วก็เกียร์มันจะถอยหลังได้ ไปหน้าได้ แต่ว่ารอบเนี้ยพอเปลี่ยนไปหน้าเดินหน้าอย่างเดียว เพราะว่าถอยหลังไม่ได้นี่ก็คือแบบมันชอบดับ พ่อบอกว่างั้นนะคะ มันชอบดับก็เลยไปหน้าอย่างเดียวนี่ก็คือไม่ดับเลยนะคะ ก็เลยแบบเอาเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ ก็วันนี้ยังไม่ขี่ให้ดูนะ แค่มานั่งลองเฉยๆ เพราะว่าคลิปมันสั้นเกินไปไปซื้อของทำบุญแล้วก็เลยแบบให้ดูรถพ่อนิดหนึ่งนะคะ รถสวยนะคะ ตอนนี้รถสวยค่ะ หมวกเจ๋งมากนะคะ นี่ที่ใส่วางหมวกไหนๆๆเราลองใส่ดูซิ จะเป็นยังไง คือสองสามวันที่แล้วนะพ่อนี่ก็คือแบบโอ้โหเร่งมือทำแบบทุกวัน แต่ว่าน้องเมย์ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าน้องเมย์ไปบ้านเจ๊หอมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ถ่ายแล้วก็รถน้อย อันนั้นก็ขับได้แล้ว แต่ว่าพ่อยังไม่แต่งข้างๆให้เลยนะคะ เป็นโครงเหล็กธรรมดาแล้วก็ขับไปได้นะคะ ก็พ่อไม่มีอะไรทำ พ่อว่างเกินก็เลยแบบจับนู่นจับนี่ทำ ตอนนี้ก็คือพักแล้ว ทำอันนี้เสร็จทูทูขัดขัดแบบสีทาใหม่แล้วก็ดูสวยมากนะคะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็พักเลยนะคะ ตอนนี้พ่อพักแล้ว อ่า แล้วก็ ขับเลยค่ะ นี่ ใส่หมวกกันน็อกขับรถ คือแบบต้องปลอดภัยไว้ก่อนอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบนี้ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ โอ้ย เดี๋ยวเอาหมวกออกก่อน โอเคนะคะ ก็รอดูรอชมรอติดตามนะคะ อาจจะไปทำบุญที่เมืองยองเนาะ ก็ จะเดินทางวันที่ยี่สิบสองนะคะ แล้วก็ เดี๋ยววันไหนที่มารีวิวรถคันนี้ก็รอติดตามกันด้วยนะคะ ก็โอ้โห อันนี้ก็คือ น่าจะเอาไว้ใส่มือถือนะพวก <laughs> คือแบบน้องเมย์ยังไม่เคยขับนะ ไม่เคยขับคันนี้นะคะ ก็วันที่เดินทางก็น้องเมย์จะเป็นคนขับเนาะ จะเป็นคนขับ แล้วก็พ่อจะไม่ไปแล้วนะคะ ก็มีแม่ มีญาติของ เอ่อ คนรู้จักเขาคนนึง แล้วก็จันคำ เราจะเดินทางกันสี่คนนะคะ ก็ เอ่อ จะไปงานแต่งด้วยนะคะ งานแต่งก็คือแบบเป็นน้าลูกของน้า น้าสาวน้องเหมยนะคะ อ่า ลูกพี่ลูกน้องกันเนาะ ก็ อืม แต่งวันที่ยี่สิบห้าแหละ แล้วก็ตอนเย็นก็ จะ เอ่อ ไปงาน เอ่อ ส่งศพ ท่านอันนั้นด้วยไงคะ วันเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะ เอ่อ เผาตอนเย็นนะคะ ก็ชุดน้องเหมยจะใส่สีเขียว แต่ว่าเสื้อยังไม่ได้เย็บเลยนะคะ พรุ่งนี้ไปเย็บเสื้อแล้ว ไม่งั้นใส่ไม่ทันแน่นอนนะคะ ต้องไปเย็บเสื้อแล้วเนอะ วันนี้ไม่ว่างจริง วันนี้ก็คือไปใส่สีผมสีเทานะคะ สีเทานะคะ ดูนะ ไม่ใช่สีดำนะ ดูดูแล้วเหมือนสีดำนะ อ๋อนี่นี่รถนะคะ ก็อันนี้ก็พอไม่ได้แต่งเพิ่มนะคะ ได้แค่นี้ สีเทา แต่มันดูดำๆนะคะ ดูดำๆ แต่มันเป็นสีเทาเด้อ เดี๋ยวมันสีลอกวันหนึ่งสองวันก็จะโอเคละ ก็อันนี้ฝีมือสาวเทคำเป็นคนใส่ให้นะคะ โอ้โห เก่งมากนะคะเนี่ย ถ้าน้องเมย์ใส่เนี่ยก็คือสีจะไม่เข้าไม่ตรงกันแน่นอนนะคะ ก็สีจะไม่ได้ประมาณนี้เนาะ แต่เขาใส่แล้วสีได้เทามาก เทาจนจะจะจะดำเลยนะคะเนี่ย แม่สีเทาเลยนะคะ ก็โอเค สีประมาณนี้ชอบค่ะ แล้วก็มันจะ สระแล้วมันจะหล่นก็น่าจะยิ่งดีนะคะ ก็ค่ะ ก็ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปไงคะ ก็วันนี้ก็เลยมาทักทายพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ไปซื้อของวันนี้เลยนะคะ
Hey, I do I do yeah. I put on for my city. That what always.